สวัสดีค่ะเรามาผัดฉ่าปลาเก๋านะคะนี่คือปลาเก๋านะคะที่เอ็มเห็นนะคะปลาเก๋าแต่เราไปลวกเพราะว่าจะไม่ให้เหม็นคาวใช่ไหม นี่วัตถุดิบเราก็มีนี่นะคะกระชายพริกนะคะพริกไทยอ่อนนะคะอยู่รวมกันหมดนะคะเราใส่ใบกะเพรานะคะอันนี้พริกแกงนะคะ พริกแกงนะคะเราทำเรียบร้อยแล้วแล้วนี่ก็ใส่ถั่วอีกนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะผักนะคะ นี่ทุกอย่างในถาดนี้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไป เตรียมการผัดกันแล้วนะคะเดี๋ยวมาชมว่าผัดของเรามันมีอะไรบ้างนะคะอร่อยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปชมตอนที่เรากำลังผัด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 นะคะ ว่าอร่อยนะคะหรือว่าไม่อร่อยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันได้เลยนะคะนี่นะคะ อย่าลืมนะคะปลาไปลวกก่อนนะคะให้คาวมันหายเหม็นนะคะนี่ก็เป็นกระชายนะคะกระชายพริกไทยอ่อนพริกนะคะซอสนะคะรวมๆกันในนี้เครื่องปรุงรสเราปรุงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไปทำการผัดกันได้เลยนะคะไปได้เลยจ้าค่ะกำลังผัดนะคะเอาปลาให้เดือดก่อนนะคะ ปลาให้เดือดแล้วก็ใส่นี่นะคะ ใส่ลงไปจ้าใส่ไปให้หมดนี่เลย เข้มข้นไปเลย เข้มข้นไปเลยนะคะ ผัดฉ่าไปแล้วนะคะ ให้มีกลิ่นหอมนะคะ นี่เห็นไหมคะใส่พริกไทยอ่อนไป ให้หอมๆไปเลยนะจ๊ะ นี่นะคะแล้วเราก็ใส่ถั่วไปนิดนึง หมาเห่า ไม่รู้จะเห่าทำไม โอ้ย ไม่มีใครเขาทำอะไรแต่เขาเห่าเขาทะเลาะกัน ทะเลาะกันค่ะ จะเอาให้สุกนะคะ ต้องใส่น้ำนะคะให้เขาสุกนะคะ ให้เนื้อเขาสุกเลยนะคะ เนื้อนี้ที่เราลวกแล้ว นะคะ นี่นะคะ กำลังร้อนๆอยู่นะคะยังไม่สุกนะคะ ต้องหยอดน้ำไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่ใบกะเพรา กระเต็ดในกระทะร้อนแล้วเนี่ย เป็นเนื้อจะอ่อนๆนะคะ เราไปลวกอีกทีนึงนะคะเพื่อที่จะให้เขาสุกนะคะ เนื้อเขาก็จะนุ่มๆนะคะ นี่นะคะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ชิมรสดู อร่อยมาก ร้อนอีกนิดนึงนะคะ จามเลยค่ะจาม จาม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  นะคะให้กลิ่นมันหอมไง พวก สมุนไพรเยอะมาก นี่เราต้องคั่วให้ ปลาเขาสุกๆนะคะอันนี้สุกแล้วนะ เราก็ใส่ใบกะเพราไปนะคะ นี่ นะคะ ใส่ลงไปค่ะทีละหน่อยก่อน เพราะว่าก็ใส่ลงไปนี้แล้วเดี๋ยวก็ เขาก็ไอ้นั่นนะคะ นี่เสร็จแล้วไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหมคะใบกะเพราก็ ฟรีลงไปใส่ไปอีก ใส่ไปอีกนะคะกระทะร้อน เขาเรียกว่ากระทะร้อนกระทะใหญ่ คั่วให้แห้งให้น้ำ ลดเลยจ้ะ ลดนะก็พอแล้วนะคะปรุงพอแล้ว เราก็ให้ ดูในนี้เลยนะคะเราก็จะจบคลิปนี้นะในกระทะเลยนะคะ ในกระทะเลยเดี๋ยว ค่ะนี่นะคะนะคะยกสูงๆเลยนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยจานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ